เลาะนี่ยามได้ข่อยขนลุกสุเทียพี่น้อง เออ สงสัยจะปวดขี้หรืออะไรก็ไม่รู้นะ นี่ ต้นไม้ใหญ่สามสี่ต้นเนี่ยข่อยสิเป็นขนลุกตลอดเลย อาจจะเป็นปวดขี้ก็ได้ อืม ธรรมะถ่ายสวนนะ เจอเห็ด เห็ดที่เอาไปวันนั้นน่ะไม่กล้ากิน พุ่นน่ะพี่น้องละมีตลอดอย่างเนี่ยพุ่นน่ะโอ้ยเพราะว่าไอ้พื้นที่แห่งนี้เนี่ยก็บอกแล้วเขาเป็นโรงซ่อมรถ ซ่อมไอ้บ้านฉันนี่เป็นเป็นเป็นประเภทธุรกิจนะพี่น้อง ในเมืองนี้น่ะ เมืองเล็กๆนี่ มีที่แห่งเดียวที่เป็นธุรกิจคือบ้านฉันนี่แหละ ไปดูในแผนที่เลยพี่น้อง โอ้ย ปักหมุดเลยสีชมพู business ว่าซั่นมีหม่องเดียวนี่แหละพี่น้อง ที่ที่ว่าเขาเฮ็ดไอ้ ก็ว่าอยู่เมืองนี้น้อยมีหม่องเดียวเป็นธุรกิจ แต่แต่ ไม่น่ามันถึงได้เสียภาษีแพง แต่ทีนี้เราเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนประเภทเป็นประเภทบ้านเลยพี่น้อง บ้านและที่ดิน บ้านและที่ดินเปล่าสองแปลงเนาะพี่น้องเนาะเออ มันก็ลดลงโอ้ดีใจดีใจนั่นแหละ ลดลงไปเกือบสองพันนะพี่น้อง ก็เหลือต่อปีก็ประมาณหกพันดอลลาร์หกพัน ภาษี ภาษีที่ดินและบ้าน จากเมื่อก่อนแปดพันนะเนาะ อืม แปดพัน ดอลลาร์ต่อปีเนาะอืม นั่นแหละ โอ้อันนี้ต้นไม้แห้งตัวนี้ แต่แต่ภาษีไอ้ภาษีประกันบ้านอะไรก็เหมือนเดิมเท่าเดิมนั่นแหละ คิดเป็นเดือนก็ไอ้ตกเกือบ สองร้อย ร้อยเก้าสิบกว่าๆเกือบสองร้อยดอลลาร์ต่อ ต่อต่อเดือนนั่นแหละ แต่เป็นปีก็คิดเอาเองฮะนะ ไปคูณเอา <laughs> นั่นแหละ <coughs> มันก็หลายเติบอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันก็สิต่างก็จากพวกสิอยู่ในเมืองเนาะอยู่ในเมืองก็สิเป็นอีกอย่างหนึ่ง หรือว่าจังไดแล้วก็สิแม่นตัวเพราะว่าอันนี้มันเสียเยอะขึ้นเทิงภาษีบ้านเทิงว่าประกันบ้าน เพราะว่ามันมี เออประกัน ประกันเตาไฟ ประกันไฟธรรมดาแล้วก็เตาเตาอบเตาย่างสองเตาเตาที่เป็นควันใช้ใช้ฟืนก่อ สองเตาใหญ่ๆอืม แล้วก็ประกันโกดังใหญ่สองสองโกดังค่ะเนาะพี่น้องเนาะเออมันก็ร่วมอยู่น้ำกันนะ โกดังที่เป็นธุรกิจนะนั่นแหละ ขนาดใหญ่สองสองโกดังอ่ะพี่น้อง นั่นแหละแล้วก็ ฟ้าผ่า ประกันฟ้าผ่าแล้วก็ต้นไม้ล้มทับบ้านอะไรเงี้ย มันเยอะเลยแยกย่อยยิบย่อยไปแต่ก็ดีนะพี่น้องก็ดีอยู่ ไม่ใช่ว่าไม่ดีหรอกก็ดีอยู่ เออนั่นแหละ หลายอย่าง ย่างมาเบิ่งเห็ดนี่แหละอันที่ฉันเจอนี่นะยังหนุ่มๆอยู่นะไม่แก่ๆนะ แต่ว่าฉันไม่กล้ากินว่ะ แต่ยังไปเอ็มบอกว่ากินได้หรือยังไงเนี่ยฉันก็จำไม่ได้นะนะ ฉันขี้เกียจไป ไปหาข้อมูลอีกนะนี่นี่นี่พี่น้องเห็นไหม อืม ฉันเอาไปต้มแล้วล่ะวันนั้นน่ากินมากเลยนะหอมแล้วก็เนื้อเขาเหมือนเนื้อสัตว์เลยอ่ะพี่น้อง อยากเอาอยู่นะแต่ว่า เอาอะไรยัง ไม่กล้ากินน่ะ คนนี้อ่อนๆอยู่นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยทั้งไตเนี่ยอ่อนอยู่นะพี่น้องเออ ไม่ดีกว่า เสียดายของเอาไปให้เขาไปตามธรรมชาติซะ ถึงไม่กินเขาก็อย่ากินซะแต่บางเราก็กลัวแต่ว่า เห็นช่องฝรั่งเขาบอกว่าเขากินได้อยู่นะ เขาบอกว่าอร่อยด้วยมันเหมือนเนื้อแต่ฉันเอาไปต้มดูแล้วมันก็เหมือนเนื้อจริงๆพี่น้องถ้าเป็นฝานฝานแล้วก็ไปผัดน้ำมันหอยน่าจะอร่อยอยู่นะ แต่แต่แต่สันกับบ่เฮ็ดดอก แบบว่าเอาไปแล้วลืมกินแล้วก็เลยกลายเป็นไม่ทำนะนะต้มเรียบร้อยนะ อืมแล้วก็ไม่ทำ โอ้ยเฮ็ดตะปูติเท่าเบิดละละมารอบนี้เพราะว่าข่อยเอาไปกินรอบเดียว ก็กินอย่างอื่นไปซั่วสิกลับมาเบิ่งกะเฒ่าแล้ว เออก็แซ่บอยู่เด้อพี่น้องเราต้องแกะออกก่อน แกะดอกตะเปาะตะแปะมันนี่แซ่บแซ่บเด้ ต้องรู้วิธีกินมันค่อยแซ่บ แล้วแกะออกเบิ่งให้เบิ่ง เอามันก็ดำๆนะโซ่อุ้ย แกะเบิดตัว แกะเบิดแล้ว เป็นควันผงแล้วจะพูดถึงนะ แกะหนังมันออกนะ แกะแกะไอ้เปลือกหุ้มมันออก เหมือนลูกบอลนี่พอแกะออกแล้ว แล้วก็ไปต้ม นึกว่ามันจะเป็นฟองน้ำข้างในไม่ใช่นะคะ เออเป็นเนื้อเหนียวนุ่มเนื้อแซ่บหอมเออ เจ้าต้องเอาไปอันนั้น ไปแกงไปหมกแซ่บหมกใส่หมกใส่ป่าใส่อีหยังนี่นะแซ่บพี่น้อง มันอร่อย เสียงอีหยังล่ะ หมากันยังห้อง เสียงอีหยังบุ ขอย่างผ่านมาหันแมวจอดมาทักทายเขาอยู่กันเลยว่า รอแม่ก่อนรอแม่ก่อน เดี๋ยวขึ้นบ้านก็ค่อยเอาไปให้เขากิน ข้าวโอ้นี่นี่อันนึง เห็ดอันนี้ก็เกิดหลายเติบอยู่ด้วยนะ เห็ดที่เป็นเมื่อกี้น่ะเนื้อเนื้อ เห็ดผิวเนื้อนะ แต่เห็ดที่ข่อยปรารถนาคือว่าเห็ดผึ่งขมเห็ดผึ่งกับเห็ดผึ่งขมหรืออะไรที่มันแปลกตาหน่อยอยากจะเจอนะ แต่ว่ามันไม่เจอ บ้านเราไม่มี ก็ไม่ได้กิน อืม ไม่มีก็ไม่ได้กิน ข่อยสร้างสร้างเป็นคือข่อยบ่ คือย่ามดำหน้านี่คือกันจักว่าผมจักยังขนาดมัดอยู่เด้ มารำคาญหูดังข่อยนี่คันคัน ยกขนเข่าจมูกนู่นนี่นั่นทำให้รำคาญหงุดหงิด อืม แม่มันนี่ หนหวย เป็นคนขี้ ขี้รำคาญขี้หนหวย <laughs> หงุดหงิดมุดมัด โอ้ยหัวข้างจะง่วงผม โอ้เมื่อย ย่างขึ้นนอนจนดากเงื่อน วันนี้ก็สิไปนั่งพา นั่งพากินบ่อนัด ใส่ถุงมือเอา ก็ลืมไอ้ล่างออกได้ดีล่างบ่ออกไหม เมื่อนี่ สิแช่น้ำสมว่าเป็น น่าจะเป็นเดือนแล้วนะที่กินวอลนัทนี่ แต่มือล้างไม่ออกเลยครับจับ นะครับ อายหมอจะได้ไปหาหมอนี่ ว่าจะไปโจกดากอิหยังมานี่มาดำแท้ จะว่าฉันเป็นคนสกปรก ล้างไม่ออก เสียงงัว เบิ่งในพี่น้องรักโกนจึกเวิกน้ำมันไหลเสาะเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ยปัญหาใหญ่ค่ะพี่น้องเอ้ย นึกว่าได้ดีแล้วก็ไม่ดีเด้อพี่น้องเด้อนี่ เปล่าประโยชน์แทนที่ฉันจะได้เดิน หันษาไปตรงนี้อีกสักหน่อยอีกสักครึ่งที่เลยนั่นนี่เนาะ เครื่องของเครื่องนั่นเด้อ จากสีขาวมันว่า สีขาวแล้วก็ยาวนี่กว้างนะนี่กว้างกว้างกว้าง กว้าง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  ไปพูนขึ้นไปพูนเลยพูนนะ นี่แหละ มันก็เสียหาย